สวัสดีครับผม Zenon Dark Night ครับวันนี้ผมจะมาล้างแอร์เนาะช่วยกันตามภาษาพ่อบ้านตอนขั้นแรกแล้วก็ถอดฝาครับถอดฟิลเตอร์ออกนะครับผมเตรียมเอาไปล้างแล้วก็ถอด บานไอเนี่ยนะครับมันจะมีตัวล็อกตรงกลางครับสไลด์ได้ถอดออกมานะครับ ตรงนี้จะมีน็อต2ตัวถอดออกมาเลยนะครับแล้วก็กรอบก็จะหลุดแล้วนะครับกับแอร์มิซูตัวนี้ถอดน็อตประมาณ3ตัวมั้ง เราก็จะเจอโพรงกระรอกนะครับส่วนโพรงกระรอกมันจะมีน็อตตรงกลางตรงทางขวาครับที่ยึดไว้อยู่ เนาะเอาไฟต้องเอาใช้ไฟฉายส่องนะครับแต่ว่าถ้าอยากถอดง่ายเราต้องถอดรางตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ย รางตัวนี้ออกนะครับ พอถอดรางน้ำออกปุ๊บ เราก็จะเจอโพรงกระรอกเต็มๆนะครับ อันนี้ที่มันถอดไม่ออกเนี่ยเพราะว่า ไอ้แกนที่ยึดโพรงกระรอกเนี่ยมันน่าจะมีสนิมหรือมีฝุ่นเข้าไปเกาะครับมันก็เลยแกะไม่ออกนะครับผมก็ยืดจุกกระชากอยู่นานนะครับผมน็อตก็จนเอาออกแล้วสุดท้ายเราต้องไปเอาโซเน็กครับมาฉีด นะครับตอนนี้ผมลงไปเอาโซเน็กแล้วนะ <laughs> เอาโซเน็กมาฉีดแล้วมันก็จะถอดได้เลยนะครับผม ฉีดโซเน็กเข้าไปให้มันลื่นๆหน่อย นะครับมันก็หลุดออกมาเลยครับผงกระรอกนะครับ โอเคครับพอเราลื้อเสร็จปุ๊บมาดูหน่อยดูสภาพครับ เห็นไหมพอลื้อออกมาเนี่ยฝุ่นเยอะมากครับดู อันนี้น่าจะผมจำไม่ค่อยได้นะน่าจะปีหนึ่งนะครับในการล้างครั้งหนึ่งของแอร์ผมก็จะ เริ่มมีฝุ่นมาก่อเยอะนะครับเริ่มมีเมือกตรงนี้นะครับเห็นไหมมีเมือก ส่วนด้านในพงไอช่องของโครงกระรอกเนี่ยก็มีฝุ่นเยอะเลย นะครับฝุ่นเยอะมากเนี่ยสกปรกมากเลย นะครับไม่จริงๆแล้ว ผมก็ไม่อยากให้มันสกปรกเหมือนที่ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับก็ต้องล้างทุกปีนะเนี่ยอย่างเงี้ยครับ คราวนี้ก็พอเราถอดประกอบถอดรื้อหมดแล้วแล้วก็ผ้าคลุมครับ ผ้าคลุมล้างแอร์นะ หาซื้อได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับผมราคาไม่แพง อันนี้อุปกรณ์สำคัญนะเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันกระจายไปทั่วห้องนะครับตัวนี้ดีมาก ก็หาซื้อมาใช้กันได้กับผ้าคลุมผ้าใบอะไรเงี้ยครับในช่วยในการล้างแอร์ นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นอุปกรณ์ทั่วไปนะครับอันนี้ผมใช้ ถุงเนี่ยมันจะมีถุงสีขาวเอาไว้คลุมชุดวงจรของแอร์ทางขวานะครับแล้วก็ไอ้บอร์ดสีดำเนี่ยเอาไว้กันน้ำมันโดน <coughs> ผนังนะครับ พอเรา คลุมผ้าคลุมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะฉีดน้ำยาครับน้ำยาที่เห็นเนี่ยคือไม่ได้สูตรพิเศษอะไรครับก็คือน้ำนี่แหละครับผสมกับน้ำยาล้างจานนะครับก็อัตราส่วนแล้วแต่ตามใจชอบเลยก็ฉีดล้างเลยนะครับผมบางที <laughs> ผมไม่ทันใจผมก็เปิดฝาเลยนะเทลงไปเลยนะครับผมก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ พอเราทิ้งน้ำยาล้างจานไว้สักพักนึงเนี่ยผมก็มีต้องใช้ปืนแรงดันน้ำนะครับผม ตัวนี้ผมซื้อของ ฟักทองมาใช้ดีมากเป็นแบบแบตนะครับ ก็ฉีดเลยฉีดล้างเห็นฝุ่นตรงไหนก็ฉีดครับฉีดลงไป ฉีดอัดเข้าไปนะครับผม แต่มันยากนะมันเหนื่อยนะกับการที่ต้องยืนอยู่บนบันไดนะครับผมแล้วเครื่องมือเนี่ยใช้เยอะมากนะครับ ส่วนตัวผมเองไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ผมชอบซื้ออุปกรณ์อะไรไว้นะครับ ผมไม่ใช่ช่างแอร์เลยนะ ไม่มีความรู้เรื่องแอร์เลยนะครับผม แต่ผมก็ ชอบที่จะซื้อเครื่องมือไว้ใช้ ซื้อนั่นซื้อนี่ไว้ใช้เพื่อเวลาเราจะใช้มันจะได้ใช้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเวลาจะใช้แล้วค่อยหานะครับ แต่เวลาเราอยากต้องการจะใช้เครื่องมือเนี่ย มีให้ใช้เลยนะครับ ก็มีปีนขึ้นปีนลงบ้างนะครับ ผม <laughs> ก็ฉีดฉีดครับ ฉีดฉีดลงไป ขั้นตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วควรใส่แว่นด้วยนะครับ แต่ว่าผมตอนนั้นคิดไม่ทัน <laughs> นานๆทีมันล้างครั้งหนึ่งเนาะแต่ได้เป็นถ้าเราได้ล้างบ่อยเนี่ยเราก็พอเข้าใจได้นะครับว่า เราควรต้องมีแว่นป้องกันนะเพราะปกติ อันนี้ผมใส่แมสอยู่คือกันฝุ่น อันนี้ ผมก็ใช้โทรศัพท์ ในการส่องดูนะครับ เพราะโทรศัพท์มันสามารถกดวิดีโอบันทึกได้ตรงไหนยังมีฝุ่นอยู่แล้วก็ตามเข้าไปเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผม คราวนี้มาดูผลงานครับ หลังจากที่ฉีดล้างเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ดูสะอาดเลยนะครับ ดูข้างในนะครับ ก็ดูสะอาดตาเลยนะครับ ดูแบบฝุ่นไม่มีเลยนะครับ ก็ หลังจากที่เราฉีดน้ำนะครับผมฉีดน้ำมาดูเก็บงานครับยังเหลือฝุ่นนิดนึงนะครับ เห็นไหมพอเราใช้โทรศัพท์ส่องเนี่ยมันจะเห็นนะครับ ว่าเหลือตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับ เหลือในมุมนิดนึง นะครับ เดี๋ยวเราค่อยตามมาเก็บกันนะครับผม คราวนี้ผมเก็บงานไปอีกรอบนึงแล้วนะครับ ก็คือให้ดูผลงานอีกทีนึงนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวผ้าใบนี้ใช้ดีมากนะครับผม <laughs> ดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยให้ดูความสะอาดนะครับ ให้นึกถึงภาพตอนแรกไว้นะ ก็เก็บงานไป ก็ยังเหลือฝุ่นนิดๆหน่อยๆครับ อันนี้เราไม่ต้องซีเรียสนะครับเหลือไม่เยอะมากนะครับ ดีกว่าตอนเดิมเยอะเลย นะครับ เพราะตอนเดิมเนี่ยโอ้โห ใช้ไม่ได้เลย นะครับ แอร์นี่โอ้โหฝุ่นเยอะมาก อันนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลย สะอาดขึ้นเยอะครับ ดีมากๆเลย แล้วก็การล้างแอร์เองเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมาก แต่ มันก็ ไม่ได้ง่ายมากนะครับก็ยังเหลือฝุ่นอยู่ประมาณ ผมให้ประมาณ 10% นะ 10-15% แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะเราล้างเองเราไม่ใช่ช่างนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับ กับการล้างเอง คราวนี้ผมจะให้ดูครับกับน้ำที่ล้างลงมาจากแอร์นะครับ เนี่ยน้ำก็ไม่ได้ฝุ่นอะไรเยอะมากนะ ไม่ได้ดำไม่ได้อะไรขนาดนั้น แล้วก็อันนี้คืออุปกรณ์ที่ ถอดออกมาฟิลเตอร์ดูครับ ฝุ่นยังหนา <laughs> หนามากนะครับผม เดี๋ยวดูสิ ฝุ่นหนาหนาทุกชิ้นครับ อันนี้เป็นเมือกเลยนะครับ ทางน้ำเนี่ย นะครับรางรองน้ำนี่ แล้วก็ฝุ่นเยอะทุกชิ้นเลย พงกระรอกก็ฝุ่นนะครับ คราวนี้ระหว่างที่เรารอ น้ำมันแห้งนะครับ ผมจากตัวแอร์เนี่ยเราก็จะมาล้างไอ้นี่รอครับ ล้างอุปกรณ์ที่เราถอดมาตอนแรกครับ หน้ากากนะครับผม ฟิลเตอร์พงกระลงกระลอกอะไรเงี้ย น้ำที่ผมใช้ล้างเนี่ยก็คือน้ำที่ทิ้งมาจากไอ้เนี่ยครับ จากการล้างแอร์นะครับผม เพราะมันมีในน้ำเนี่ยมันยังมีน้ำยาล้างจานอยู่นะครับผมที่ฉีดใช้ฟ็อกซี่ฉีดเข้าไปนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นการ reuse นะครับหรือใช้ซ้ำนะครับ เพื่อเป็นการ จะใช้ว่าประหยัดก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการ ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแต่ฟิลเตอร์ตัวนี้เนี่ยผมก็ใช้น้ำเก่าล้างก่อนนะครับ ส่วนโบก2เนี่ยรอบ2ก็คือใช้ปืนฉีดช่วยแล้วนะครับ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากๆดูที่พื้นครับ กองฝุ่นเยอะมากครับ กองฝุ่นเยอะมาก อันนี้ก็ใช้ปืนอัดเลยคราวนี้ แต่น้ำแรกที่ล้างก็คือเป็นน้ำเก่าอะไรครับ ที่ล้างจะได้ประหยัด นะครับผมแล้วก็เป็นการ เขาเรียกอะไรใช้ประโยชน์สูงสุดจากน้ำที่เราใช้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ลุย คราวนี้ตัวพงกระรอกก็จะพิเศษหน่อยครับ ผมจะเอาเป็ดล้างห้องน้ำเลยครับ ฉีด ชโลมไว้แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ให้เป็ดมันกัดออกไปแล้วก็เราก็มาล้างชิ้นส่วนอื่นนะครับด้วยปืนแรงดันสูง ปืนแรงดันตัวนี้ใช้ดีมากครับ <laughs> แล้วมันปลอดภัยนะ เพราะว่ามันใช้ระบบแบตนะครับ ไม่ได้เสียบไฟตรง สำหรับคนที่กลัวนะ ผมคนนึงแหละกลัวนะครับ ผมเรื่องของเสียบไฟตรงนะ ผมก็เลยต้องซื้อแบบแบตมาใช้นะครับ ผมก็ล้างฉีดล้างพงกระรอกออกไปนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะเอา blower นะครับ เป่า ท่อน้ำทิ้งนะครับ เผื่อมันอุดตันเนาะ ก็เป่าแล้วก็เป่าแห้ง แผงแอร์นะครับ เป่า แต่จริงๆแล้วจุดประสงค์หลักก็คือแนะนำเลยว่าเป่าแค่รูท่อน้ำทิ้งก็พอนะไม่ต้องเป่าแอร์นะ เพราะเป่าเสร็จปุ๊บฝุ่นที่มันยังค้างอยู่ในบางจุดนะครับ มันกระจายเต็มฝุ่นเลย เต็มทางเลย เต็มทางโพรงกระรอกเลย ต้องเอาผ้าเอากระดาษมาเช็ดนะครับ ล้างอีกรอบนึง ระหว่างที่รอแอร์มันแห้งเนาะ ผมก็จะมาล้างคอยล์ร้อนนะครับ พัดลมก็เปิดฝานะครับ ผมถอดตะแกรงออกนะครับ ต้องถอดตะแกรงออก จริงๆแล้วจะไม่เปิดฝาก็ได้นะ แต่ผมอยากเปิดเพื่อมันจะได้ล้างง่าย ถอดพัดลม พัดลมตัวนี้เกลียวจะเป็นเกลียวซ้ายนะครับ ผมก็ถอดระวังกันนิดนึง อันนี้มันติดแหวน <laughs> ผมก็ต้องไปเอาโซแนกมาฉีดนะครับ ผมก็ปั้มอยู่สักพักนึงแหละ นะครับ ปั้มจนหลุดออกมา แล้วก็ถอดมอเตอร์ออก จริงๆแล้วมอเตอร์ไม่ถอดก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะถอดนะครับ แนะนำว่าให้เอาถุงมาครอบไว้ จุดที่ต้องครอบก็จะมีชุดวงจรนะครับ อยู่ทางขวา แล้วก็ มอเตอร์นะครับ ถ้าใครไม่ถอดมอเตอร์นะ ก็ครอบไว้แล้วก็เหมือนเดิมครับ เอาน้ำยา ที่ผสมไว้น้ำยาล้างจานนั่นแหละครับแล้วก็ เอาปืนมาฉีดเห็นไหมน้ำที่ไหลลงมาก็จะไม่ค่อยดำเท่าไหร่หรอก ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า รอบที่2เนี่ยผมจะเอาเป็ดเลยครับ เป็ดนี้ ล้างเลยสำหรับคนที่อยากจะแบบจริงๆจังมากกว่านี้ก็คือใช้น้ำยาล้างหม้อน้ำก็ได้นะน้ำยาล้างคอยหม้อน้ำนะครับ ก็ช่วยได้เยอะ ระหว่างรอเป็ดมันกัดนะครับ แล้วก็มาล้างชิ้นส่วน <laughs> ตะแกรงกับใบพัดนะครับใช้ปืนแรงดันอัดเลยนะครับ จะได้สะอาด คราวนี้ทิ้งไว้สักพักแล้วครับ แล้วก็มาตามเก็บงานครับ เป็ดมันน่าจะกัดพอสมควรนะครับ ดูฟอง แล้วน้ำก็น่าจะเป็นฝุ่นขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมก็ปืนแรงดันอัดก่อนนะ เพื่อจะให้ฝุ่นมันกระเด็นออกมาให้มากที่สุดนะครับ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ อัดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำจากก๊อกนี่แหละนะครับ ล้าง อันนี้ไม่ได้ล้าง อันนี้คือล้างฝุ่นตั้งหากแล้วนะ อันนี้คือล้างคราบเป็ด ล้างน้ำยาเป็ดออกจากคอยนะครับ พอเราล้างเสร็จปุ๊บก็ถึงขั้นตอนประกอบครับ ก็ประกอบเข้าที่เดิมเลยนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็เอามอเตอร์ใส่นะครับผม แล้วก็ trick นิดนึงนะครับ ตรงแกนมอเตอร์เนี่ยผมจะใส่จระบีเข้าไปก่อนนะครับ ผมใช้สเปรย์จระบีนะในการฉีดเข้าไปนะครับ แล้วค่อยประกอบคืน ก็ประกอบปกติเลยครับ ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับ สบายๆนะครับ ผมก็ประกอบเช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับ ปิดประกอบคันน็อต ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงกลางน็อตหายนะ ไม่รู้หายไปไหน คราวนี้พอเราล้างคอยร้อนเสร็จเนาะ แอร์ก็น่าจะหมาดแล้วแหละนะครับ ก็แห้งแล้วแหละ เราก็มาเก็บผ้าใบออกนะครับ เก็บผ้าใบออกแล้วก็นำชิ้นส่วนที่เราไปล้างนะครับ ที่เรา อันนั้นคือ ชิ้นส่วนประกอบเนี่ยผมล้างแล้วผมก็ไปตากไว้เนาะ ผมก็เอา มันก็น่าจะแห้งมันมาแล้วแหละ อันไหนไม่แห้งแล้วก็ เอาลมเป่าเอานะครับ ตรงแกนของโพรงกระรอกเนี่ยนะครับ พัดลมโพรงกระรอกผมก็จะเอา จระบีนะครับ ลงไว้นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เพื่อเพิ่มความหล่อลื่นนะครับ แล้วก็เริ่มประกอบเข้าที่เดิมนะครับแอร์มิซูรุ่นนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันถอดง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนมากนะครับ ถอดง่ายมาก นะครับ ก็น็อตไม่กี่ตัวนะครับ ถอดง่าย ก็เราก็ประกอบเข้าคืนที่เดิมนะครับ แต่จะดีมากถ้าเรา เก็บน็อตดีๆนะครับ อย่างผมเก็บน็อตไม่ดีน็อตก็หล่นลงพื้นบ้างหายบ้างอะไรบ้างนะครับ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรก็หาเจออยู่ดีแหละนะครับ เพราะมันหล่นอยู่ในห้องเนาะ ก็ประกอบเข้าคืนที่เดิมเลยนะครับ หลังจากที่เราล้างสะอาดแล้วแหละ นะครับ แต่มันไม่สะอาด 100% หรอกครับนะครับ เท่าที่ดู เพราะว่ามันก็ยังมีเศษบางมุมที่ยังล้างเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่ล้างเลยนะครับเริ่มประกอบนะครับ ตอนนี้ผมจะไปเอาฟิลเตอร์กรองมาใส่นะครับ ใส่ฝาปิดให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ตัว บังคับทิศทางลมนะครับ ตัวบังคับทิศทางลมเนี่ย ตัวนี้ก็ถอดไม่ยากนะครับ ถอดง่ายมาก มันจะมี ตัวล็อกสไลด์นะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็คันน็อตปิดนะครับ ให้เรียบร้อย ใส่ตัวบังคับทิศทางลมนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ลองระบบ เสร็จแล้วครับ การล้างแอร์ด้วยตัวเองนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับ ขอบคุณจริงๆนะครับผมกับผม Zenon Dark Night ครับ ตอนช่วงนี้ใช้ชีวิตพ่อบ้านนะครับผมพ่อบ้านดูแลทุกอย่างเลยนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ Zenon Dark Night ครับ เดี๋ยวผมจะนำวิดีโอรีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างเช่น การล้างแอร์เองการทำอะไรคือชีวิตพ่อบ้านนั่นแหละครับมาให้ชมกันเรื่อยๆเลยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมช่วยกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ